กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่หมองสู่บอลมา มากินข้าวกับผมครับมื้อนี้ แกงปลาหมึกใส่ ผักขะชะอม พริกซีฟู้ดเนี่ยทอดปลาทูเนี่ยทอด ปลาหมึกเนี่ยมามามา อืม โอ้ยโอ้ยมีแฮงมีแฮง อืม โอ้ย อืม โอ้ย แห้งครับ มีแห้งยาวๆครับ หมดปีศีศาจก็บ่เปิดน้องเพลงก็ได้ สุดน้ำร้อนๆมีแห้งครับครับ อยากนำบ่ อยากนำเด้อยากนำเด้น้องเอียงว่ะ อ่า
อืม
ฮะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
แซ่บ
นัวเค็ม นัวไอ้
ว่าน้ำแกงปลาข่าใส่ปลาหมึกเนี่ย
นัวนัวปลาหมึก เค็มปลาหมึก
ไปบุเป็นคนเรียกว่าแกงแซ่บแท้ อืม นกเอียงอยากนำ อืม
น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
ปลาทูมันดีว่ะ
น้ำจิ้มซี food อร่อยเนาะ
ไปต้มน้ำไม่ทงน้ำหนัก
อืมก็ติดต้มอยู่ เดี๋ยวตอนเช้าทำให้
อืม ว่าเป็นน้องเอ้าขึ้นขึ้นมา
ปลาทูก็มันมัน
อืม
มันกินอร่อยเนาะ
อื้อหือคักครับ แกงปลาคะใส่ปลาหมึก นัวแห้ง นะ แค่นี้ก่อน สมมาควรสมมาพาควรครับ นี่ครับกับเขาครับบ้านๆเนี่ย เอามาสู่พ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บๆไปพร้อมกัน กินข้าวแซ่บๆทุกคนครับ ก่อนครับ